สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ cctv นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกมฟรี และ Pay to Win ที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมกับ Garena Free Fire นะครับผม ก็มีข่าวล่ำลือมาหนาหูนะว่าเกมนี้จะสามารถ ดึงศักยภาพของผู้เล่น FPS ออกมาได้เต็มที่นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองดูนะว่ามัน สมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปพูดมากปากเหม็นไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์นั่นน่ะ อยู่รอดเป็นคนสุดท้าย ไปไหนครับปกติเขาลงกันที่ไหนครับ ตรงไหนเลย ตรงพีคแล้วกันกูจะพีคผมชื่อ กลางแบบน่าจะมีคนนะไม่รู้จะไปลงไหนไม่รู้เขาเล่นไหนกันนะ พีค นี่สเก็ตบอร์ด น่า เท่ดูดิ ไม่เหมือนเกมกากบางเกมนะครับที่แบบต้องเติมถึงจะได้ครับงานนี้มาถึงก็ให้เลย ให้ฟรีติดตีนมาเลย เฮ้ยจ้า เฮ้ย ทำไมถึงมีแดงๆ คืออะไรมีคนเหรอ แต่เราจะไม่มีปืนเลยนะเพื่อน เฮ้ยจ้า อันนี้เป็นดีมากเลยนะไม่มีประตูถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ เวลาไฟมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับไม่แบบ ติดประตูเปิดประตูไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แก้ปัญหาได้ดีนะครับอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะครับ อันนี้อะไร รับฟรี โว้วมีงี้ด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋งงี้เจ๋งเลยไหนวะไอ้สองตัวเมื่อกี้นี่มึงอยู่ไหนวะ มียาด้วยทำไมมันถึงขึ้นบอกอ่ะ ไม่เอา ไกลเหลือเกินเดี๋ยวขอเข้าไปดูนู้นก่อน เฮ้ย เย่เย่ เราเข้าไปดูข้างในนู้นนะมีเผื่อมีอะไร วิ่งแบบ โคตรเก๋า ตัวแบบเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อจอมันแผลบเลย ว่าแต่เกมนี้มันหันได้แค่นี้เหรอ มันหันเร็วได้แค่นี้เหรอหรือว่ายังไง มันรู้สึก เนี่ยเป็นไง สามารถเข้าชาร์จได้ทันทีแล้วก็หนีออกมาได้อย่างทันท่วงทีนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดน ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมาเปิดประตูว่าติดประตูหรือว่าอะไรนะ ถือว่าเป็น ความคิดที่ดีเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ต้องไปแจมต้องไปแจม จุกกระสุนก่อนเผื่อไม่พอเผื่อไม่พอ ไหนวะไหนวะ นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ยิงอะไรกันอ่ะเอ้ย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 ไปเลยไปเลยน้องไปเลย นอนไปก่อนเลยเราอ่ะ ไหนพกอะไรมา ไม่มีอะไรเลยอ่ะเพื่อนแล้วมัน ยิงใครอ่ะเมื่อกี้มันยิงใครใครยิงมันไม่ใช่มันยิงใครใครยิงมัน ก็มาถึงสแกนให้ว่าตรงไหนมีอะไรมันเกิดอะไรขึ้น มีกระสุนก่อน ไปดีกว่าเอ้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย double kill ไปดิครับ double kill ไปดิครับ เฮ้ย พวกเด็กน้อยเอ้ย นี่เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บทุกอย่าง เฮ้ยโดดหน้าต่างได้ด้วย เอาเรื่องเอาเรื่อง น้องเหลืองในแมปนั่นมันคืออะไร อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็น ได้หมดแล้วครับ ถ้าไม่ใช่ Call of Duty ก็ได้ทุกคนอ่ะ คนในนั้นมันเถื่อน มันไม่ได้เข้าไปเล่นมาน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง คลิปที่ลงไปก็คลิปดองไม่รู้ดองมากี่ชาติแล้วใครยิง ใครยิงตูใครยิงตู เออ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าแลกหรือเปล่าแลกหรือเปล่าล่ะแลกหรือเปล่าล่ะโธ่ผมมาของจริงผมมาของจริง
Triple kill.
ไอเด็กน้อยเอ้ย ไปหัดมาใหม่ไปหัดมาใหม่ นี่มันปืนอะไร ไม่มีกระสุนเลยเหรอ อุ้ยเลือดเติมเลือดไงนี่อ่ะดูดอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ เลือดอยู่ไหน อ๋อนี่เลือด แล้วจะไปหามาจากไหนครับ กุญแจอะไรเนี่ย มันต้องไปหามาจากไหนเนี่ย ปลดล็อกเอ้า ได้เฉย อ้าวเพลินดิครับอย่างเงี้ย นี่ก็เพลินดิครับ นี่ก็เพลินดิครับผมเก็บทุกอย่าง ที่ขวางหน้าปืนอันนี้เก็บได้ไหม เก็บได้ด้วยอุ้ย sniper เอามาดิรออะไรอ่ะ ฝั่งนี้มีอะไร อุ้ยนี่มันปืนอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูท่าทางอันตรายยัง ไม่เอาเดือปืนกลเรากระสุนเออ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  เออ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  วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปเออ ยิงยิง ยิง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 อ่ะนอนทำไมนอนทำไมไม่นอนไม่นอนไม่นอน
Quadra kill.
กดผิดกดผิด นี่ข้างหลังข้างหลังมีอีก มีอีกมีคนอยากเอา แถวนี้แถวนี้แถวนี้มันล่อตีนดีเหลือเกิน พวกเราเฮ้ยมีดาบคู่ด้วยเหรอ เอาเรื่อง ไหนไหน ใครอยากจะมีเรื่องกับเรา ได้ทุกคนครับตรงนี้ผมได้ทุกคนนะผมบอกเลย นั่นอะไร airdrop เหรอ ไอ้ม่วงๆนั่นน่ะ อยากจะไปนะแต่ไกลอะขี้เกียจวิ่ง รถก็ไม่เห็นจะมีแถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ
Dominating.
หลับไปเลยยิงเข้าเข่าไปเลย ปืนนี้ไม่มีลูกเลย อันนี้ดีกว่า นะไม่มีลูกสไนติดตูดบ้างเลยเหรอเพื่อน ไปอยู่ที่อื่นดีกว่า ดูม่วงก็ได้ม่วงกับเหลืองๆนี้ก็ได้ครับใกล้ๆ อยากรู้มันคืออะไร มี airdrop จริงๆด้วยอุ้ย คิดว่าเรามันน่าจะไม่โชคร้ายขนาดนั้น มันคงจะไม่ รับน้องเรา ดุดันขนาดนั้น เฮ้ยอย่าร้องดิ แสงหายแสงหายแสงหายมีคนเอาไปหรือเปล่า มีคนเอาไปหรือเปล่านั่นไงใช่ยิงด้วย ยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ อ่ะ นี่ ไอ้นั่นเดินไปเก็บไอ้นั่นเดินไปเก็บเดินไปเก็บเดินไปเก็บ อ้าวงั้นซ้ำงั้นซ้ำงั้นซ้ำเลย
Unstoppable.
อุ้ยทำไมตรงนี้คนเยอะข้างหลังนู้นก็มี ไอ้หานี่ก็อยู่ เอ้ยเข้าหัว
Rampage.
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
Killing spree.
เฮ้ย เกินไปเกินไป ไอ้หนุ่มคนนี้มันก็เกินไป เกินไป เกินไปเกินไป
Killing spree.
เกินไป ไม่มีลูกสไนป์กูเลยพวกมึงอ่ะเกินไป สักนัดเลย ไม่มีสักนัดเลยเป็นยังไง กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มเก็บอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย ทิ้งไว้หน่อยดิไอ้วอลอะไรเยอะแยะหมดเลย ไหนอ่ะ ยังไม่พอเก็บอีกเหรอ sniper เนี่ย เก็บมายัง ยังอีกเหรอ30 นัดโอ้ทิ้งอะไรทิ้งอันนี้30 นัด ยังไม่พออีกยังอีก ไม่เก็บไม่ได้โอ้โห ใช้เนื้อที่เยอะขนาดนั้นเชียว เอาไว้วอลคืนมาไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวเล่นมา ต้องลองหน่อย แถวนี้ตีนเยอะมากแล้วใครๆก็ เหมือนจะอยากมาแถวนี้เฮ้ยว่าจะไปดูกล่องม่วงนี่กล่องม่วงเฮ้ย มีแสงทองด้วย ต้องไปดูมันคือ อะไรมันคืออะไรมันคืออะไรมายืนอยู่ตรงนี้มันคืออะไรเฮ้ยเห็ดเมา เฮ้ยกินได้ด้วย มันจะไม่มีอะไรมันจะเป็นเลือดเหลืองหรือเปล่าแต่เราเต็มอยู่ เก็บมาไปแล้วไปแล้วไอ้พวกนี้ที่จริงแค่ปืนพกก็เอาอยู่แล้วเนี่ย เหมือนจะเก็บอะไรไม่ได้กระเป๋าเราเต็มแล้ว เฮ้ยรถ ฟรีปะเนี่ย อันนี้ซื้ออะไร อ๋อ โอเค ไม่เอาแล้วนั่นอ่ะ เฮ้ยขับได้ด้วยเอ้ย เอ้ย เอาว่ะ เหมือนเกมนี่ต้องเติมถึงจะได้ขับ เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยนั่นมัน เฮ้ย ความสามารถอะไรเมตตายหายไปแล้ว <laughs> ไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วโอ้ยอืดยัง นี่มันที่เดิมปะเนี่ย ใช่เลยนี่มันที่เดิม เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างคุณผู้ชมข้างล่างครับ วิ่งวิ่ง ยิงไม่ออกฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมสไน ทำไมมันดีเลย์ขนาดนั้นล่ะเพื่อน ไหนอีกตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน ไหนไหนไหนเอ้ยเอ้ยเห็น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  ยืนทำอะไรครับผมเรียบร้อย อะไรอ่ะอนุญาตดิ บ้าบอคอแตกแค่แจ้งเตือนจะต้องให้อนุญาตอีก ครับผมเป็นไงล่ะ เด็กน้อยเอ้ย ได้หมดแหละถ้าไม่ใช่วอร์โซนอ่ะใครก็ได้ผมมาจังหวะเนี้ย อี ได้อะไรเต็มไปหมดแล้วกองพลังกองพลังโอ้ย กองไฟ level up อีกเอา เข้าไปไว้ก่อน39 บาท100 เพชรอ่ะ ไว้ก่อนแล้ว วันหลังเรามา โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจบกันไปเท่านี้แล้วนะครับนี่มาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ถ้าอยากรับชมอีกก็กดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเกมดีๆ ดีขนาดนี้นะครับเกมที่ดีที่สุดในโลก Garena Free Fire สำหรับวันนี้ไปครับผม แยก